ราวของพี่บอลเชิญยิ้มแล้วก็น้องโชครถแห่ดูท่าจะบานปลายกันไปใหญ่แล้วค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้ทางฝั่งของน้องโชคเองนะอัดคลิปขอโทษเจ้าภาพอ่ะเหมือนจะ
กำลังเดือด
โอ้
ดีใช่ไหมขอยุติงานกับพี่บอลทั้งหมดที่เหลือกว่าห้าสิบคิวแต่ปรากฏว่าพอหลังจากโพสต์คลิปลงไปพี่บอลเชิญยิ้มออกมาโพสต์ภาพเหมือนกันที่บรรดาสารพัดเจ้าภาพเขาจ้างเอาไว้ล่วงหน้าไปแล้วคุณแล้วก็แต่ละที่นะตามต่างจังหวัดไงเขาขึ้นป้ายขึ้นรูปหรากันแบบนี้แล้วนะว่าเป็นคอนเสิร์ตพี่บอลกับน้องโชคเนี่ยมา
ค่ะ โอ้ อืม
อา
แน่เลยเนี่ยของดี
ใช่
คนดูก็หวังใจจะ
ชาววังกำนันผู้ใหญ่บ้าน
มหาชัยอะ
ไปดู
โอ้โหมากันหมดเลย
เออ ค่ะ
แล้วพี่บอลก็เขียนแคปชั่นบอกว่า
นี่
ต่างคนต่างรับผิดชอบในสิ่งที่ได้รับมอบหมายเถอะเจ้าภาพที่เขาจ้างงานเนี่ยเขาลงทุนไปตั้งเท่าไหร่
อืม
ไหนจะค่าประมูลงานค่าป้ายโฆษณาแล้วอีกเยอะแยะมากมายเราต่างคนต่างขึ้นเล่นก็แล้วกันนะ
ค่ะ
ตัวพี่บอลเองเนี่ยก็ต้องทิ้งงานรายการค่ะทิ้งงานส่วนตัวไปตั้งเท่าไหร่
อืม
อย่ามาทำแบบนี้เลยแล้วมันมีประโยคเด็ดคุณผู้ชมบอกว่าไม่เคารพกันแล้วไม่ว่าแยกแยะด้วยครับงานอย่าเสียอ
ค่ะ โอ้โฮ
่า คือจากข้อความก็เดาไม่ยากอะนะว่าจะฝากไปถึงใครนะก็น่าจะฝากไปถึงน้องโชคที่มีประเด็นกันอยู่นะ
อืม
ขณะเดียวกันที่ทางน้องโชคนะก็ตัดสินใจขอยุติงานคู่กับพี่บอลก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรอีกคุณผู้ชมแต่ว่าทางด้านภรรยาเนี่ยน้องนัทนี่นะภรรยาของน้องโชคเนี่ยโพสต์ข้อความไว้ผ่าน Facebook ส่วนตัวบอกว่าถ้าเป็นคนในสื่อแล้วจะให้ข่าวยังไงก็ได้หรองั้นเคยเห็นคนที่มันสู้แบบหลังชนฝาหมาจนตรอกไหมคะอ่า
อืม อ้อ แรงกันเนาะอืม
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยค่ะหลายคนก็ส่งกำลังใจให้นะคะบางคนก็บอกว่าอยู่เงียบๆก่อนดีไหมเรื่องมันกำลังแรงอ่ะ
ค่ะ
เออ
บางคนก็บอกว่าโอ้ยไม่อยากให้ทะเลาะกันเลยอยากให้มีโอกาสได้เคลียร์ใจกันกับฝั่งพี่บอลหาทางลงที่สวยงามกันที่สุดเถอะนะคุณผู้ชมนะแล้วก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมจังหวัดสมุทรสาครเขาขึ้นป้ายประกาศไปแล้วไงว่าคู่นี้จะเจอกันแน่นอนเตรียมพบกับบอลโชคบนเวทีวันแม่มหาชัยอุ้ยถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดเราอยู่แถวนั้นอยาก
ค่ะ โอ้ ค่ะ เออ
ก็อยากไปดู
ไปดูนะ อยากจะ
จริง
เออ
ไปเจ้าพงเจ้าภาพเขาลงทุนไปแล้วปรากฏว่าคุณผู้ชมอ่ะหายใจเข้าได้ทั่วท้องอยู่ไม่มีใครเบี้ยวค่ะก็ขึ้นเวทีไปร่วมกันด้วยกันทั้งคู่สปิริตนักแสดงสปิริตศิลปินนะคุณผู้ชม
อา อา ๆ
รับงานมาแล้วก็ต้องขึ้นแสดงกันไปแต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็ขึ้นโชว์กับวงของตัวเองค่ะคือไปงาน
ค่ะ
อ๋อก็ไม่ได้โชว์ร่วมกันเหรอ?
เดียวกัน ไม่โชว์ร่วมกันไปงานเดียวกันแต่
ขึ้นคนละรอบ
อ่าบอลขึ้นไม้ขึ้นโชคขึ้นไม้ขึ้น
อ๋อ
โชคขึ้นก่อน
อ่าแฟนเพลงที่คิดว่าจะเห็นโอกาสทั้งคู่กลับมาร้องเพลงด้วยกันอีกโดยเฉพาะเพลงดังไงมันฮิตไงไอ้กลกนี่นะไม่ได้เห็นคุณผู้ชม
ค่ะ ก็คนมันช่าง
น้องโชคเขาก็แสดงในเพลงของตัวเองไปส่วนพี่บอลก็มาในนามของโจ๊กเกอร์แฟมิลี่อ่ะเดี๋ยวไปชมบางช่วงบางตอนบนเวทีเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
อืม
ยอมรับตรงตรงในว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเธอเธอชอบเวลาเธอยิ้ม วันนี้นะครับฝนอาจจะโปรยไปสักนิดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาร่วมสนุก กับช่วงช่วงมงคลก่อนที่จะพบกับพี่บอลเชิญยิ้มก็แล้วกันนะครับผมวันนี้อาจจะได้มาแบบรับเชิญนะฮะก่อน
มี น้องชายที่น่ารักอีกคนมาให้กำลังใจ บอกได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขา เสียงปรบมือและกันกับคิงก่อนบ่ายครับผม เราและนาย สุดยอดสู้ๆนะ ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ยังจำกันได้นะสู้ๆนะ ขอบคุณกำลังใจน้อง
อ่าคุณผู้ชมได้ยินไหมตอนบนเวทีเนี่ยน้องโชคเองเนี่ยเขาก็มีการพูดว่าคิวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเจอกับพี่บอลนะเออนะคะส่วนพี่บอลเองเขาก็รับมาบอกว่าเนี่ยเขาก็มีน้องคนสนิทเหมือนกันมีน้องที่รักอีก
อ๋อแขกรับเชิญพิเศษค่ะ อืม พี่บอลอาค่ะ ค่ะ
ไพรส์
คนนึงตอนแรกหลายคนบอกว่าเอ๊ะจะเป็นโชคขึ้นมาหรือเปล่า
หรือว่าจะไปเซอร์ไพรส์เออ
เออจะกลับขึ้นมาเหรอ
แต่กลายเป็นว่าเป็นคุณคิงก่อนบ่ายคุณผู้ชมอย่างที่รู้กันตอนนี้อีกช่องนึงเนี่ย
อืม ล่าสุดเลยเออ
โหนกระแสเนี่ยออกรายการอยู่สดๆตีคู่มาพร้อมๆเรานี้นะคะคุณโชครถแห่มากับพี่บอลเชิญยิ้มด้วยแล้วก็ภรรยาด้วยสองฝั่งคือมานั่งเคลียร์ใจกันอยู่นะปัญหาหลักๆที่มีปัญหากันที่มันเคลียร์กันไม่ลงตัวก็คือ
ค่ะ ใช่สองฝั่งเลยอะ อืม ค่ะ อืม
เรื่องของการแบ่งคิวงานเรื่องของ
ค่ะอืม
รายได้ที่จะได้รับแล้วก็การแบ่งวันแบ่งการรับงานต่างๆเนี่ยมันไม่ลงตัวคุณผู้ชมเขาบอกว่าดูท่าจะยังเคลียร์ไม่ได้ง่ายๆดิฉันเชื่อเลยว่าวันนี้ต่อให้จบรายการของพี่หนุ่มเนี่ยก็ยังเคลียร์กันไม่จบ
อืม ค่ะ ใช่เพราะว่า
ยัง
นี่เขาต่อ
ล่าสุด
เคลียร์กันไม่ลงตัว
เวลาแล้วนะ
ต่อเวลาแล้วก็ไปต่อในเพจอีกนะคะ
ถูกต้อง
ยาวอะก็อย่างวันแถลงวันแรกยังชั่วโมงนึงอะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องรอดูนะคะว่าท้ายที่สุดจะจบดีหรือเปล่า แล้วก็ ห้าสิบ คิวที่เหลือมันจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่ค่ะอ่ะพี่